สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติโรงเรียนและบุคคลสำคัญของโรงเรียนค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าประวัติของโรงเรียนเราเป็นยังไง เด็กๆอยากรู้เราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย กระจ่างสิงหเสนี ตั้งอยู่บนเลขที่ 70/8 ซอยคุณประสนี แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร อยู่ในบริเวณชุมชนทรัพย์สินใหม่ และผู้ปกครองนักเรียนมาจากอาชีพที่หลากหลาย เช่น รับจ้างทั่วไป ค้าขายรายวัน ประกอบธุรกิจส่วนตัว ข้าราชการชั้นกลาง และเจ้าของธุรกิจต่างๆ โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย กระจ่างสิงหเสนี ตั้งชื่อตามนามของบิดาคุณป้าเจริญสิงหเสนี ผู้บริจาคที่ดินให้จัดตั้งโรงเรียนจำนวน 5 ไร่ 67 ตารางวา เมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2529 ในระยะแรกทางโรงเรียนได้อาศัยศาลาการเปรียญวัดเทพลีลาเป็นที่เรียนชั่วคราว ในปีพุทธศักราช 2531 ได้ย้ายมาเปิดทำการเรียนการสอนบนที่ดินในปัจจุบัน โดยได้รับความอนุเคราะห์ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างชั่วคราวจากนางสาวจวงจันทร์สิงหเสนี นางสาวจับจิตตุวินันท์สิงหเสนี น้องสาวของนางเจริญสิงหเสนีผู้บริจาคที่ดิน และมาจากผู้ปกครองบางส่วน ต่อมาหม่อมราชวงศ์โอภาสกาญจนวิชัย ได้สนับสนุนอีกจำนวน 67 ตารางวา เพื่อเป็นทางเข้าของโรงเรียน ตลอดจนได้รับงบประมาณจากทางราชการในการสร้างอาคารเรียนถาวร และอาคารประกอบต่างๆ
เมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆก็ได้ชมคลิปวิดีโอ ประวัติโรงเรียนคร่าวๆไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมารู้จัก ผู้ก่อตั้งโรงเรียนของเราค่ะ คนแรกที่บริจาคที่ดินให้กับโรงเรียนเรานะคะ ชื่อคุณป้าเจริญสิงหเสนีค่ะ และคุณป้าเจริญนะคะ ก็ได้แต่งชื่อโรงเรียนโดยใช้ ชื่อของคุณพ่อนะคะคือพระยาประเสริฐสุนทราไสยกระจ่างสิงหเสนีค่ะ และก็มีน้องสาวอีก2ท่านนะคะ ร่วมบริจาคที่ดินเพิ่มเติมนะคะ คือคุณป้าจวงจันทร์และคุณป้าจับจิตสิงหเสนีค่ะ และยังมีหม่อมราชวงศ์โอภาสกาญจนวิชัยนะคะ เป็นผู้บริจาค ทางเข้าโรงเรียนให้กับโรงเรียนของเราค่ะ นี่ก็เป็นบุคคลที่เป็นผู้อุปการะให้กับโรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็มีบุคคลสำคัญนะคะที่ดูแลโรงเรียนของเราและเป็นผู้บริหารของโรงเรียนเราค่ะ ท่านที่1นะคะก็คือท่านผู้อำนวยการสมบูรณ์สาวคนค่ะ ท่านที่2นะคะคือรองณัฐพัฒน์ป้อมหิน รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลค่ะ ท่านที่3นะคะคือรองเขมนิจอ่ำแห เป็นรองผู้อำนวยการฝ่าย วิชาการค่ะ ท่านที่4นะคะคือรองสุนิสาบัวสงเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณค่ะ ทั้ง4ท่านนี้นะคะจะเป็นคนดูแลโรงเรียนของเราและบุคลากรในโรงเรียนค่ะ เด็กๆก็จำกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าใครเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนของเรา และบุคคลสำคัญในโรงเรียนมีใครบ้าง ทีนี้นะคะครูเฟิร์สก็เลยอยากจะทบทวนความจำเด็กๆ โดยให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอบอกชื่อผู้ก่อตั้งโรงเรียนมาให้ครูเฟิร์ส1ท่านค่ะ และบอกชื่อท่านผู้อำนวยการคนปัจจุบันของโรงเรียนเรามาให้ครูเฟิร์สนะคะ อัดคลิปเสร็จแล้วส่งมาให้ครูเฟิร์สในไลน์กลุ่มนี้นะคะ และการบ้านที่2ค่ะ คือให้เด็กๆนะคะทำการบ้านในแบบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ หน้า 2 และหน้า 3 ค่ะ และแบบเรียนวิชาภาษาอังกฤษหน้า 2 และหน้า 3 เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเฟิร์สต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ